โอเคนะมาวันนี้อัปเดตกันนิดนึงนะครับท่านลูกค้าครับผม ก็วันนี้เราก็ บางตาไปเยอะแล้วนะครับตอนนี้รถเกี่ยวเรานะครับแต่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเรามีให้เพียงพอกับลูกค้าแน่นอนนะครับวันนี้เราจัดโซน ขายไป จากเดิมหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคันตอนนี้ก็ เข้ามาเพิ่มนะครับเป็นคูโบต้านะครับผมนะสามสามสิบนะครับผมโปรนะครับผมตัวนี้แสนกว่าบาทแสนปลายๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับสี่สิบแรงม้าพร้อม service นะครับสองแสนกว่าบาทนะครับผมนี่สองแสนกว่า แล้วตัวนี้นะครับผม สองแสนปลายอันนู้นสี่สิบนี่สองแสนกว่าบาทไม้แท้นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมแล้วก็นี่อ่าสองแสนนะแสนปลายๆนะครับผมนะ นี่คือโซนคูโบต้านะจนถึงเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้ไม่แพงนะครับผม นะเดี๋ยวเรา service ให้นะหกแถวเกี่ยวนะครับตัวนี้ สี่แถวแล้วหกแถวนะครับลูกค้านะครับผมนะ ผมจำราคาไม่ได้เดี๋ยวดูใบก่อนเพิ่งมาลงเดี๋ยวผมจะ service ให้นะครับผมแล้วก็รถเล็กอีกนิดนึงนะสปูด เอส อาร์ สิบหก นะครับผมอ่า เอ ซี อี รุ่นยอดนิยมสามแถวแรงม้าแสนต้นนะครับนี่แสนต้นๆนะครับแต่ไม่น้อยไม่หลักร้อยร้อยสามร้อยเองนะครับผมนะ นี่ เอส อาร์ ยี่สิบนะครับผมแล้วก็มีมาเป็นยันมามั่งนะครับนี่นะยันมา เอส สามร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังตัวหกหมื่นกว่าบาทนะครับผมเป็นรถเกี่ยวหกหมื่นเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับผมตรงด้านหลังนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่งมาลงเดี๋ยวขอ service แป๊บนึงนะจ๊ะ นะข้างในก็ยังเหลือ อีซูกิสองห้านะครับผมแสนแสนหกแสนเจ็ดนะครับผมแล้วก็ตัวยันมา จี ซี นะครับ จี ซี จะมีหมดสามตัวนะครับผมสี่ตัวนะครับผมแบบมีรีวิวให้ไปแล้วนะเต็มๆนะ ส่วนตู้อบใจรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวกำลังเข้ามาอีกประมาณร้อยตู้นะครับผมนะราคาหลักหมื่นนะครับผมสี่หมื่นห้าหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วนี่ข้างในโรงเรือนตอนนี้นับแล้วก็ มีประมาณเก้าสิบคันนะครับผมนะ นี่ก็เป็น จี ซี นะโอเค ฝากไว้คลิปสั้นๆนะครับนี่มีรีวิวเต็มแล้วนะครับมิตซูก็มีรีวิวเต็มแล้วนะครับ นะเหลือแต่ตัวนี้นะ หกเก้าแปดร้อยสามสิบแรงม้านะครับเดี๋ยวกำลังรีวิวให้จ้านะ นะข้างในก็ อันนี้คืออัปเดตอัปเดตนะครับผมในวันนี้นะครับเดือน เดือนอะไรวะ เดือน เดือนสิบเดือนแปดนะครับผมโอเค ยังไง ติดตามชมในช่องร้านนักบินอวกาศนะครับผมในช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับผมนะวันนี้ช่างเบิร์ดนะครับผมนะฝากไว้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับวันนี้หวังว่าหลักการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรชาวนาไทยให้มีรถเกี่ยวส่วนตัวครอบครัวเอาไว้ใช้งานกัน ต้องให้เพียงพอนะครับต้องให้เพียงพอนะครับคาดหวังว่าทุกบ้านอยากให้ทุกบ้านได้มีได้ใช้กันนะครับผมนะรถดีๆสภาพสวยๆส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับผมมือส่งเป็นมือสองนะครับนำเข้ามาเองโดยผมเองนะครับผมนะช่างเบิร์ดเองนะครับวันนี้ นะครับ ยังไงก็ ถึงจะบางตาแต่ไม่ต้องกังวลนะครับผมกำลังนำเข้ามาอีกประมาณร้อยคันนะครับผมนะสภาพสวยๆนะครับติดตามมาได้เลยนะครับผมนะโอเค อันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ